สวัสดีครับ FA คัพรอบ 3 ที่เพิ่งจบไปเนี่ยนะครับก็มี ทีมจากลีกล่างเนี่ยนะครับอย่างพรีมัสอากาย ก็ น็อกเบรนท์ฟอร์ด ซึ่ง เป็นทีมที่ห่างกันเยอะเลยนะครับพรีมัสเนี่ยเป็นทีมบ๊วยด้วย เป็นอดีตทีมของเวลูนี่ซึ่งก็ปลดเวลูนี่ไปแล้ว บอลเปลี่ยนโค้ช แถมเล่นเกมยืนด้วยนะ ประตูโทนที่ทำได้เนี่ยก็ได้นาทีที่ประมาณสักนาทีที่ 80 โดยประมาณนะครับก็ตกรอบไป ส่วน liverpool เจอกับแอคลิงตันสแตนลีย์เนี่ย เราก็พักนักเตะแทบทั้งทีมนะครับ โดยมีเทรนต์ ซึ่งสวมปลอกแขนกัปตันทีมก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออก ในจังหวะที่ เทรนต์เนี่ยอยู่ในสนามเนี่ยก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมเล่นไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะว่า ตามเกณฑ์แล้วเนี่ย เทรนต์เนี่ยไม่น่าจะมีชื่ออยู่ในชุดนี้ แต่ว่ามีชื่ออยู่เพื่อคุมจังหวะคุมเกม แล้วก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมจากนั้นก็เป็นวาตารุซึ่ง เกมนี้เนี่ยเล่นบทบาทเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็ได้รับการโหวตเป็น man of match ด้วย ส่วนวาตารุเองเนี่ยนะครับก็ถูกเปลี่ยนตัวออกแล้วก็ปลอกแขนก็จะย้ายไปอยู่ที่ ดิโกโชตา ทำให้เกมนี้เกมเดียวเนี่ย มีกัปตันทีมถึง3คน ส่วนแอคลิงตันสแตนลีย์เนี่ยก็ใช่ว่าจะ ทำตัวน่ารักไปซะทั้งหมดมันก็ไม่ใช่นะครับ มีจังหวะที่เข้าบอลหนักๆที่ ผู้เล่นของเราเนี่ยนะครับ ร้องลั่นสนามอย่างดาวินเนี่ยนะครับ โดนเลิฟย่ำเข้าไป ก็กึ่งหลังเท้ากึ่งข้อเท้านะครับ ร้องลั่นสนามเลยนะครับแล้วก็ มีฮาวิเอเลียสนะครับ ที่โดนเสียบดูจากชื่อเนี่ยนะจะเป็นเฮนเดอร์สัน เสียบเข้าไป ปุ่มรองเท้าเนี่ย ย่ำไปที่ข้อเท้าข้างหนึ่งส่วน ขาที่ลากมาเนี่ยครับก็ไป ลากเอาข้อเท้าฮาวิเอเลียสอีกนะครับ เจ็บต้องไปปฐมพยาบาลอยู่เกมนี้เนี่ยจริงๆเนี่ย ตามแผนของอาเนอร์และ ก็จะเอาเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยออกสตาร์ทแต่ปรากฏว่าเคียซ่าเนี่ย เพิ่งหายป่วยมาสภาพร่างกายมันยังไม่สดเท่าไหร่ ก็เลยได้เป็นโอกาสของเจ้าหนูริโอนะครับซึ่ง ริโอ กุมว่าออกเสียงประมาณนี้นะครับแต่ออกเสียงเร็วๆนะครับจากซาวด์แทร็กที่ฟังไปเนี่ย ก็ โอเคแล้วว่า N เนี่ยมันมาบางๆนะบางมากๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามันออกเสียงยากก็เรียกริโอแล้วกันนะครับ ก็เลยได้ออกสตาร์ทแล้วก็อยู่ถึงนาทีที่70กว่า72ก็ถูกเปลี่ยนออกนะครับก็ ถือว่าลงไปโชว์ทักษะที่วูบวาบ แต่ยังดูเหมือนจะมีอาการตื่นสนามแล้วก็จับจังหวะการเล่นไม่ได้เท่าที่ควรคือทักษะมีนะครับหลายอย่างนะมีแล้วก็ มีโอกาสที่อยู่ในระยะที่สามารถที่วางเท้ายิงได้ แต่ Rio ก็มีจังหวะได้กดอยู่ 3 หนเท่าที่ผมนับดูแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ย ก็เป็นที่มา ของประตูด้วยเพราะว่าจังหวะต่อเนื่องจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีไทเลอร์มอร์ตันเนี่ยเก็บบอลที่มันล้นมันกระดอนออกมาถึงหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ ไหลต่อไปให้โซโบแล้วก็โซโบ ก็ ไหลไปให้เทรนต์แตะขึ้นหน้านิดหนึ่งถึงระยะประมาณสัก25หลาก็ กดตุ้มเลยนะครับ ผ่านหลังของแอคลิงตันสแตนลีย์เนี่ย พุ่งเข้ามุมบนประตู ก็สุดปัญญาที่ผู้รักษาประตูจะเซฟได้นะครับ ประตูแรกของเราเนี่ย มาจากดีโก้โชต้าลูกนี้เนี่ยเป็นจังหวะฟรีคิกซึ่ง Rio เนี่ยไปทำฟาวล์ ระยะอยู่ประมาณสัก ดูและประมาณ30หลา ริมเส้นค่อนมาทางฝั่งที่ Rio ไต่ขึ้นไปขึ้นลงนี่แหละนะครับ ลงไปช่วยเกมรับแล้วก็จังหวะเข้าเนี่ยมันล้นไปนิดนึงไปปะทะผู้เล่นของแอคลิงตัน ก็เป็นลูกฟรีคิกเปิดเข้าไป ตรงนั้นเนี่ยเป็นซิมิคาร์ บอลเนี่ย ตรงไปที่ซิมิคาร์ก็โหม่งออกมา แล้วก็ ผู้เล่นของแอคลิงตันเนี่ย ก็ป้ายบอลคืนหลังไป แล้วก็ ผู้เล่นที่ลงไปยืนประมาณสักระยะกลางสนามเนี่ยนะครับ ก็เบิ้ลกลับคืนมาแล้วมันมาเข้าทางโซโบ โซโบก็ป้ายบอลต่อไปให้เทรนต์นะครับคือพอเทรนต์รู้ ว่าบอลเนี่ยอยู่ในความครอบครองของโซโบพอโซโบพักอกลงปุ๊บ ผู้เล่นของเรา3คนก็ออกตัวพลืดขึ้นไปเลยนะครับ ริมเส้นฝั่งขวาสุดก็เป็นเทรนต์นะครับ ถัดมา ตรงกลาง ก็เป็นดิโกโชต้า แล้วก็ป้อนมาทางกลางสนามกึ่งไปทางซ้ายเล็กน้อยเนี่ยนะครับก็เป็นดาวินก็ sprint ขึ้นมานะครับเทรนต์เนี่ย ถึงบอลดาวินก็วิ่งตัดทาง วิ่งฉีกออกไป ด้านข้าง เทรนต์ก็จ่ายเข้าทางวิ่งของดาวิน พอโชต้าเห็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับโชต้าก็เคลื่อนที่เข้าไป ในพื้นที่ในกรอบเขตโทษ แล้วก็ดาวินก็ตบบอลเข้ามาให้โชต้ายิงประตูได้นะครับ เกมนี้จริงๆเนี่ยดูมีพัฒนาการของดาวินนะ ยิงไม่ได้ก็จริงแต่เข้าใจได้นะครับ แต่ การที่ไปคาดคั้นคาดหวังว่าดาวินจะต้องยิงได้ยิงได้เนี่ย อันนี้ผมไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นะครับถ้าสมมุติว่าให้ดาวินเนี่ย เล่นตามเกมตามจังหวะ ยิงได้จ่ายได้เนี่ยผมว่ามันจะสวยกว่านี้ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับหลายจังหวะดาวินเนี่ยมีทางเลือกที่ดีกว่าก็คือการจ่าย แต่เหมือนกับกดดันพยายามที่จะยิงให้ได้นะครับยิ่งเจเรนแดนลงมาแล้ว ทำประตูได้เลยนะครับใช้เวลาไม่กี่นาทีอยู่ในสนามเนี่ยยิ่งทำให้ดาวินเนี่ยอยากจะยิงได้นะครับ แล้วก็ เคซ่าเองก็ทำประตูได้ด้วย ก็ยิ่งทำให้ดาวินเนี่ยนะครับ อยากที่จะทำประตูมากๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่หลายจังหวะมันเห็นเลยว่า มันขาดนิดเกินหน่อย ไอ้ขาดนิดก็คือ พอไปถึงแล้วเนี่ย รีบเกินไป คือจังหวะที่ดีที่สุด ถึงแล้วแล้วจังหวะบอลมันได้พอดี ยิงได้เลยไม่ต้องแต่ง แต่ปรากฏว่า พอเข้าไปแล้วมันจังหวะมันเร็วไปนิดนึงมันต้องรอนิดนึงแล้วก็แต่งอีกหน่อยนะครับ แต่งให้เย็นลงสักนิดนึงแล้วก็ค่อยยิง ก็จะได้ประตูหรือไม่งั้นก็ บางจังหวะเนี่ยไปถึงแล้วไม่ต้องแต่งต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยต้นว่าจะยิง อย่าง Rio เนี่ยก็มีโอกาส ถ้า ดูจากจังหวะที่เข้าไปถึงแล้ว อยู่ในระยะทำการ แล้วก็ช่องทางเปิดเนี่ย มีอยู่ทั้งหมด 3-4 หนนะครับ แต่ก็หนึ่งในนั้นเนี่ยที่ยิงไปติดกำแพงแล้วก็แนวรับของ แอคลิงตันเนี่ยบอลกระดอนออกมา จังหวะต่อเนื่องเนี่ยนะก็เป็นมอร์ตัน ได้บอลก็แปะง่ายๆ ให้กับโซโบแล้วก็โซโบก็ไหลให้กับเทรนต์ แล้วก็เทรนต์ก็ยิงประตูที่2คือจังหวะไหนยิงได้ยิงนะครับ จังหวะไหนที่มันต้องแต่งเพิ่มอีกสักครึ่งจังหวะหรือ1จังหวะเนี่ยนะครับ ก็จำเป็นที่ต้องแต่งนะครับ อย่างบางจังหวะเนี่ยนะครับ ม้วนสวยแล้วแต่งสวยแล้ว เกี่ยวบอลดีแล้ว แต่ปรากฏว่าพอบอลหลุดไปปุ๊บ เคียซ่า อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าแล้วก็ขวางทางวิ่งของดาวิน คือจังหวะนั้นเนี่ยดาวินเนี่ยสืบเท้าอีกก้าวเดียวก็วางเท้ายิงได้แหละ แต่พอเกี่ยวบอลปุ๊บ เคียซ่าบังอยู่ข้างหน้า ก็ต้องปล่อยเคียซ่ายิงนะครับหลายคนอาจจะ เพ่งโทษดาวินผมมองว่าเกมนี้ ดาวินเล่นโอเคนะ คืออย่าเพิ่งไปคาดหวังเรื่องยิงประตู คนที่เป็นโค้ชเนี่ย ต้อง ค่อยๆแนะนำเพราะผมมองว่าดาวินเนี่ยเรื่องทักษะทางภาษาเนี่ยคือปัญหาจริงๆของพัฒนาการของดาวิน แล้วกดดันตัวเองให้พยายามยิงประตูให้ได้ ก็เลยดูเหมือนว่าตั้งใจจนเกินไปง้างมากไปนะครับถ้าไปดูสมัยที่อยู่เบนฟิก้า จังหวะมันเป็นธรรมชาติกว่านี้เยอะตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างมันดูฝืนไปหมดเลย มันดูตั้งใจทำมากไปนะครับมันก็เลยดูขัดๆนะครับก็เรียกว่าขาดนิดเกินหน่อยนะครับ นักเตะที่อยากจะจับตาแล้วก็ฟอร์มโอเคละเคียซ่าซึ่ง ตามจริงแล้วเคียซ่าเนี่ยจะได้ออกสตาร์ท แต่เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีอาการป่วยแล้วเพิ่งกลับมา สภาพร่างกายเนี่ย มันไม่เต็มถังเท่าไหร่ อาร์เนอร์ก็เลยให้ลงในครึ่งหลังนะครับ โดยเปลี่ยนเอา Rio เนี่ยแหละนะครับ มาออกสตาร์ทแทนใน 11 คนแรก แล้วก็ผู้เล่นตัวหลักจริงๆเนี่ยก็จะมีอยู่คนเดียว ก็คือเทรนต์เนี่ยแหละนะครับที่มาคุมเกม แล้วก็บอลเนี่ยมันก็จะมักจะผ่านไปทางเทรนต์ซะทั้งหมดเยอะเลยนะครับคือเทรนต์เคลื่อนไปตรงไหนเนี่ยนะครับ ก็มักจะได้บอลแล้วก็ปั้นเกมขึ้นมา ก็ทำให้ภาพที่เห็นนี่นะครับ ผมก็มีการเปรียบเทียบในใจอย่างไทเลอร์มอร์ตัน เทรเนนี่เจ้าหนูเจมส์แมคคาเนล ซึ่ง ทั้ง 3 คนเนี่ย ถ้าดูขัดหูขัดตามากที่สุด กลับเป็นไทเลอร์มอร์ตันผมรู้สึกการตัดสินใจต่างๆเนี่ย มันไม่เป็นธรรมชาติแล้วก็มันไม่เป็นตามจังหวะที่มันควรจะเป็น ไม่ได้เล่นแย่นะ แต่ นานๆลงมาทีนึงเนี่ยมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้หลายจังหวะมันควรจะเล่นให้มันต่อเนื่องกว่านี้นะครับเนลนี่เนี่ย เล่นบอลง่ายๆแต่มันมีประสิทธิภาพทำให้บอลเนี่ยมันต่อเนื่องแล้วก็เป็นจังหวะที่สามารถเกิด play ใหม่ๆต่อเนื่องจากนั้นขึ้นมาไม่เก็บบอลไว้กับตัวเยอะ ส่วนเจมส์แมคคาเนลเนี่ย โอเคหลายจังหวะที่ อาจจะใช้ทักษะ เก็บบอลเกี่ยวบอล แล้วก็ พลิกตัว แต่ว่าทุกอย่างเนี่ย มันมีระดับความพอดีของมันอยู่ ไทเลอร์มอร์ตันเนี่ยดูเหมือนจะขาดขาดเกินเกินกักกัก แต่ตอนนั้นเนี่ยเทรนด์เคลื่อนที่อยู่ใกล้ๆ แล้วมันเหมือนจะเป็นกฎที่ว่า ทุกคนเนี่ยพอได้บอลเนี่ยพอเห็นเทรนด์เคลื่อนที่ ก็จะฝากบอลมาที่เทรนต์ มันก็เลยกลายเป็นว่าการตัดสินใจของไทเลอร์มอร์ตันมันดูไม่เป็นธรรมชาติ นานๆได้ลงสนามทีหนึ่งเนี่ยถ้าเล่นแบบไม่ต้องคิดว่าจะต้องจ่ายใครก่อนใครเป็นตัวเลือกแรกๆมันจะดีกว่านี้ ตัวอื่นเนี่ยผมก็มองว่าโอเคนะครับดูเหมือนผมไม่ได้ให้คะแนนไทเลอร์มอร์ตันด้วยถ้าให้ก็คงไม่เกิน6นะครับ แล้วก็ เนลนี่เนี่ย ในทัศนะผมเนี่ยผมมองว่า ความเข้าใจและก็การเล่นในแดนกลางเนี่ย มันดูไหลลื่นดูเชื่อมต่อจังหวะต่างๆเนี่ยได้ดี บอลมันไม่ตันไม่ตายนะครับ แล้วก็จังหวะควรออกบอลก็ออกบอล แล้วก็ นาทีที่90ที่ เคียซ่าทำประตูได้เนี่ย ก็เป็นการจ่ายบอลที่ดี เนลนี่เนี่ย ได้บอลเงยมาปรากฏว่าใกล้ๆมีฮาวิเอเลียส เลือกที่จะจ่ายตัวไกลขึ้นไปอีกนิดนึงเพราะว่า ถ้าจ่ายถึงเคียซ่าเนี่ยข้างหน้ามันโล่ง ก็เลยจ่ายมาที่เคียซ่าแล้วเคียซ่าเนี่ยนะครับก็แต่งไปถึงระยะประมาณสัก25หลาเนี่ยก็กดเลยนะครับ แล้วก็บอลเนี่ยก็พุ่งดอนพื้น2จังหวะ เข้าประตูทางเสาไกลโดยเบียดเสาเข้าประตูไป ก็เป็นประตูที่4ของเรานะครับ จังหวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างจังหวะของเจเดนแดนส์นะครับก็เป็นการ ยิงของเคียซ่า แล้วผู้รักษาประตู ปัด มันก็เกิดจากการสร้าง play โดยโชต้านี่แหละนะครับ เข้าไป เบียดชิงเหลี่ยมพอได้บอลมาเนี่ยนะครับ ก็ฝากให้แดนส์แล้วก็แดนส์ ก็เบิ้ลคืนโชต้าเนี่ย พอแตะบอลไปปุ๊บข้างหน้ามันตัน บอลมันก็ไปสะดุด ผู้เล่นของคลิงตัน แดนซึ่งเติมขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็เกี่ยวบอลที่มันสะดุดขึ้นมาเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็กระชากต่อไปเลยจังหวะมันต่อเนื่องมันเชื่อมต่อดีแต่ถ้าดูดาร์วินเล่น ก็จะเห็นว่า ความต่อเนื่องความไหลลื่นมันไม่มี เหมือนทุกจังหวะเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาคิดก่อน1วิ2วิ จริงๆมันใช้เวลาน้อยกว่านั้นแหละนะครับแต่ว่า พอเสียเวลาคิดว่าจังหวะต่อไปจะทำยังไง คิดว่าจังหวะนี้เนี่ยจะจับบอลจะแต่งบอลแบบไหนนะครับมันก็เลยทำให้ เหมือนกับบางจังหวะมันขาดบางจังหวะมันเกินนะครับ แต่ก็มีโอกาสหลายๆจังหวะเหมือนกันซึ่งผมมองว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันดูดีนะ คือยังไงก็ตามเนี่ย ไอ้การที่จะปล่อยดาร์วินเนี่ยไม่ปล่อยตอนนี้หรอกตลาดเดือนมกราเนี่ยไม่มีแน่ ถ้าจะปล่อยจริงๆเนี่ยมันก็ต้องไปจบซีซั่นแล้ว วัดผลว่าประเมินว่าพัฒนาการ ถ้าเทียบกับตอนที่อยู่เบนฟิก้ามาอยู่ liverpool เนี่ยอันนี้มันเข้าซีซั่นที่3แล้ว ดูซิว่า มันจะขยับเข้าไปใกล้สมัยที่อยู่เบนฟิก้าหรือเปล่า ก็คือทุกจังหวะเนี่ยมันลงตัวมันพอเหมาะพอเจาะเป็นนักเตะที่หาโอกาสยิงประตูได้ดีแล้วก็รูปแบบของการยิงประตูมันหลากหลายแต่พอตั้งใจที่จะยิงมากๆเนี่ย ความหลากหลายมันหาย มันเน้นแต่เรื่องแรงนะครับ ถ้าเจาะเฉพาะดาวรุ่งริโอโอเคว่าตอนนี้ก็ทำสถิติเป็น ผู้เล่นที่ ลงเล่นให้กับ liverpool เนี่ยอายุน้อยที่สุดถ้าในบรรดาบอลถ้วย ถ้าเทียบกับเจเรมซินแคร์เนี่ยดูเหมือนจะเป็นอันดับ2นะครับ แต่ว่าถ้าในคาราบาวคัพเนี่ยนะครับก็เป็นสถิติอายุน้อยที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ หลายๆอย่างเนี่ยมันเห็นแววนะครับ เพียงแต่ว่ามันต้องการจังหวะที่ได้สัมผัสเกมสัมผัสสภาพแวดล้อมแบบนี้เนี่ย อีกสักจำนวนหนึ่ง ไอ้เกมเดียวลงมาแล้วมันคลิกเลยเนี่ย มันยากที่จะเกิดกับใครสักคนหนึ่งนะครับยากนะครับ นักเตะที่เป็นสุดยอดนักเตะหลายๆคนเนี่ยนะครับในเกมแรกๆก็ใช่ว่าจะดีอะไรมากมายนะครับแต่โอเคแล้วว่าถ้าเป็นสุดยอดนักเตะในอดีตที่ก้าวขึ้นมาอย่างผมเห็นเมสซี่ลงเล่นในเกมแรกๆเนี่ย มันก็ดูดีกว่านี้แหละแต่ว่า ผมว่า มันก็ไม่แย่นะครับ เพียงแต่ว่าจังหวะที่จะเล่น แต่ละช็อตแต่ละช็อตแต่ละจังหวะเนี่ยมันจะต้องทำยังไงไอ้เนี่ย มันคือ จุดที่ เด็กมันต้องซึมซับบรรยากาศสภาพที่เล่นต่อหน้าคนดูผมว่าแตะ60,000นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สภาพ อารมณ์ต่างๆเนี่ย ถ้าใครเคยขึ้นเวทีไปพูดต่อหน้าคนเป็นร้อย จะรู้ว่าหัวใจมันเต้นแรงนะครับมันจะกระโดดออกจากปากนะครับคนที่ไม่เคยพูดต่อหน้าสาธารณชนเยอะๆนะ เหมือนกันนะครับ ไอ้จังหวะที่น่าจะได้จบสกอร์เนี่ยในช่วง6นาทีแรกนี่มีอยู่2หนนะครับผมนับดูแล้ว แต่ปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บ เหมือนกับมันเสียเวลาคิดอ่ะมันไม่เป็นธรรมชาติไปนะครับ อันนี้ผมเจาะเฉพาะนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับพวกที่ได้ลงสนามแล้วเห็นบ่อยๆเนี่ยนะครับอย่าง วาตารุเนี่ยเกมนี้ก็ได้ Man of the Match ซึ่ง วาตารุให้ได้ หรือจะเป็นเทรนต์ก็ให้ได้นะครับเพราะว่า play สวยๆเนี่ยมันก็เกิดจากเทรนต์แล้วก็มีโอกาสที่ทำประตูได้ถึง2หนที่ทำไป แต่มันเป็นประตูเดียวแต่ไอ้ลูกนั้นก็สวยไงนะครับ โอเคเราว่า ทั้ง4ประตูเนี่ย มันมีเรื่องให้พูดถึงพอสมควร แต่ถ้าดูอารมณ์แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า ผู้เล่นของเราเนี่ยนะครับพร้อมที่จะส่งเสริมพร้อมที่สนับสนุนกัน อย่างริโอเนี่ย ก็จะได้รับการสนับสนุนคือบอลในช่วงแรกเนี่ยนะครับ ขึ้นฝั่งซ้ายซะเยอะเลยแล้วก็เราก็จะเห็นว่าอารมณ์ของการครองบอลของริโอเนี่ย มันจะคล้ายๆลุยดิอาส แต่ว่า มันยังขาด ความรู้สึกที่มัน smooth มันไหลลื่น การที่ได้สัมผัสเกมบ่อยๆเยอะๆลงหลายๆครั้งด้วยสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงแบบนี้เนี่ย มันช่วยได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยยังไม่ดีนักแหละนะครับเพราะหลายจังหวะเนี่ยเห็นอาการลังเล ว่าจังหวะต่อไปจะเล่นยังไงแล้วก็ พอคนเรามันคิดอะไรไม่ออกมันตื้อมันตันมันตื่นเต้น มันก็จะเล่นตามจังหวะที่มันเคยชิน คิดว่าเล่นแบบนี้แหละนะครับ มันก็จะ ทำสิ่งที่อยู่ในหัวมันที่มันมีข้อมูลจำกัดเนี่ยนะครับก็ทำอยู่แค่นั้น นะครับภาพรวมๆเนี่ยน่าพอใจโอเคจะเล่นแดนซ์นะครับเล่นในรูปแบบของ ที่เราเล่นอยู่เนี่ยนะครับก็คือไม่ปักเหล็กอยู่ข้างหน้าแล้วก็ การเชื่อมสอดประสานดูไหลลื่นดูต่อเนื่องโอเคเลยนะครับหรือเคียซ่าเนี่ย เห็นแวว เห็นความเข้าใจเกมเห็นคลาสนะครับ หลายๆคนเนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าเอา คนที่เล่นกองกลางแล้วก็คุมจังหวะในแดนกลางเนี่ย พอดูไปดูมาเนี่ยฮาวิลิสก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่แม้ว่าจะเล่นค่อนไปทางขวาแต่บทบาทส่วนใหญ่ก็จะเชื่อม เหมือนกับ กึ่งๆ เล่นตำแหน่งที่เป็นตัวรุกริมเส้น แต่ว่าบทบาทส่วนใหญ่เล่นเหมือนกองกลางนะครับผสมผสาน มันก็เลยดูกลืนๆไปหน่อยนึงแต่ว่าการตัดสินใจต่างๆนี่โอเค แต่คุณภาพการออกบอลเมื่อคืนหลายคน ก็ไม่ถึงกับดีนักแต่ฮาวิลิสเนี่ยก็ใจได้เพราะว่า ไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับ แล้วก็มีข่าวลือว่า liverpool จะขายฮาวิเลส40 ล้าน ใครเชื่อก็บ้าแล้วไม่มีแหล่งที่มาด้วยนะครับ ข่าวโง่ๆเงี้ยนะครับก็มีที่ประกาศตัวเป็นกองเชียร์ liverpool เนี่ยนะครับก็ งับข่าวแล้วก็เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ในช่องทางที่มันมี การตั้งกระทู้ตั้งอะไรเนี่ยนะครับผมมองว่าไอ้ข่าวโง่ๆไม่มีที่มาที่ไปหรือแหล่งข่าวไม่น่าเชื่อถือเนี่ยอย่าไปเสียเวลาเพราะ liverpool ชัดเลยคือทุกอย่างเนี่ย จะมีความชัดเจนก่อนแล้ว ตลาดมกราเนี่ยเป็นตลาดที่ liverpool เนี่ยไม่ค่อยตัดสินใจอยู่แล้ว เว้นแต่ว่ามันมีโอกาส ที่มันอยู่ใน วิสัยที่ liverpool เมินแล้วเนี่ย โอกาสแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้วก็เป็น ขอบเขตที่อยู่ในทิศทางที่เรากำลัง จะดำเนินการอยู่อย่างผู้เล่นในตัวรุกกรณีได้กักโปเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับหรือลุยอาร์ตเนี่ยนะครับราคามันได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยว จับสลากแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ในรอบต่อไปเนี่ยรอบที่4เนี่ยจะเตะวันที่8กุมภาพันธ์นะครับก็จะจองคิววันเสาร์อีกแหละ FA คัพเนี่ยเขาจะจองโปรแกรมตรงนี้ดังนั้นเนี่ยพรีเมียร์ลีกก็จะไปเล่นกลางสัปดาห์ซึ่งเดี๋ยวเกม เจอฟอเรสต์ที่เราจะไปเยือนเนี่ยนะครับจะเตะคืนวันอังคารนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปล่วงหน้าไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ